นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมเล็กๆนะคะ กิจกรรมเล็กๆ เพราะว่าเผื่อใครมีลูกนะคะ ที่กำลังเรียนหนังสือต้องทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้กิจกรรม แบบนี้เพื่อใช้วัสดุในการแต่ง อย่างเช่น เรามีกิจกรรมกีฬาสีนะคะ เรามีกิจกรรมกีฬาสีเราก็สามารถใช้วัสดุตรงนี้เลยค่ะ ไปทำได้เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่ในการทำเป็นดอกไม้นะคะทำเป็นดอกไม้เพื่อสร้างกิจกรรมให้กับกลุ่มของน้องๆได้เลยนะคะ วิธีการก็คือเราใช้ ที่เรามีอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะคะอย่างเช่นนี้นะคะทิชชู่ที่เราใช้ประจำนี้นะคะเรามีรุ่นไหนเราก็ใช้รุ่นนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะเราก็ทำการเอาทิชชู่นี้นะคะดึงออกมาแบบนี้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณ 4-5 แผ่นก็ได้นะคะ 4-5 แผ่นลักษณะค่ะ 1 2 3 4 5นะคะ เราใช้ทั้งหมด5แผ่นก็ได้นะคะไม่ใช้5แผ่นเราก็จะใช้หนังยางนะคะเราก็จะใช้หนังยางขออนุญาตเอาหนังยางก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราได้5แผ่นแบบนี้นะคะ วันนี้ผู้ช่วยเยอะนะคะ วันนี้ผู้ช่วยเยอะกำลังซนนะคะ ผู้ช่วยกำลังซนนะคะ กำลังเล่นขากล้องอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ใช้5แผ่นนะคะ ที่เราดึงออกมาจากม้วนกระดาษทิชชู่นะคะ5แผ่นแบบนี้ เราก็มาหยุมตรงกลางนะคะกะให้อยู่กึ่งกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มาหยุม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 แบบนี้นะคะ หยุมหยุมแบบนี้นะคะ หยุมหยุมแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็เอาหนังยางมัดนะคะ เราก็เอาหนังยางมัด เพราะว่าบางทีน้องๆที่เขากำลังเรียนหนังสือ มีกิจกรรมกีฬาสีหรือมีกิจกรรมอะไรนะคะ ที่สามารถแต่งกองเชียร์หรือแต่งสแตนเชียร์นะคะ เพื่อทำการแข่งขันกีฬานะคะ ในโรงเรียนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับ กองเชียร์ของเรานะคะนี่นะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ เราก็คลี่กระดาษนะคะ คลี่กระดาษนะคะ เราใช้แบบประหยัดนะคะนี่นะคะ 4-5 แผ่นนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็คลี่กระดาษลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เราได้แบบนี้เลย ลูกนะคะ ตอนนี้ลูก กำลังนะคะลูกกำลังซน เล่นขากล้องนะคะ ลูกเล่นขากล้องนี่ค่ะ เกือบล้มนะคะ กล้องเกือบล้มนี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ คลี่ให้เป็นดอกลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้2ดอกนะคะ ทำแบบนี้2ดอกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ แล้วเราก็คลี่ เพราะว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยเขาจะมีประมาณ2ชั้นนะคะ ต่อแผ่น เราก็คลี่เอาชั้น ที่อยู่ข้างในของเขาอย่างนี้นะคะ ออกมานะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เสียงคุณลุงก็ฝาดสวนเหมือนเดิมนะคะ เสียงแก๊กๆอย่างนี้นะคะ ก็คือฝาดใบไม้นะคะ ฝาดใบไม้ นี่นะคะ เราก็จะใช้วิธีการคลี่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ เข้ามาทักทายกันได้เลยค่ะ เข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ แล้วก็ยุมๆแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วหนึ่งดอก เราก็ทำอีกหนึ่งดอกนะคะ อันนี้ถือว่าหนึ่งดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ เราก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆที่แวะมานะคะ เข้ามาทักทายกันได้เลยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้หนึ่งดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำอีกหนึ่งดอกนะคะ เราก็เด็ด เหมือนเดิมนะคะ ดึงอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ดึงออกมาจากม้วนปกติแบบนี้นะคะ ห้าแผ่นนะคะ เราก็ มาหยุมหยุมใส่กันเหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นได้สองดอกนะคะ เราหยุมหยุมใส่กันให้ได้สองดอก แล้วเราก็นี่ค่ะหยุมตรงกลางนี้นะคะ หยุมตรงกลางนี้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะ แวะมาทักทายกันได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะป้าควรขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ แวะมาทักทายส่งกำลังใจกันและกันนะคะป้าควรขอบคุณมาก เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ทำเป็นดอกไม้ เผื่อว่าน้องๆมีกิจกรรมโรงเรียนนะคะ คุณครูให้แต่งกองเชียร์แล้วก็สามารถเอากระดาษทิชชู่นี้นะคะไปทำแต่งกองเชียร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนสมัยที่จูนทำงานนะคะ เราก็ทำกองเชียร์กันแบบนี้นะคะ เอากระดาษทิชชู่มาแต่งเป็นกิจกรรมเล็ก ของทีมนะคะ เราแบ่งทีมกีฬาสีแล้วเมื่อได้กระดาษทิชชู่แบบนี้แล้วนะคะ กระดาษทิชชู่ที่เราอยู่ในม้วนแบบนี้นะคะ พี่หมิวสวัสดีค่ะ พี่หมิวสวัสดีค่ะป้าควรสวัสดีค่ะ <laughs> คุณลุง bye bye คุณลุงไปฝาดสวนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ กระดาษทิชชู่ตรงนี้เราดึงทั้งหมด5แผ่นนะคะเมื่อได้5แผ่นแล้วเราก็เอามายุ้ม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 ใส่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอายางหนังยางรัดนะคะ ถ้าลูกเราหรือว่าหลานเรามีกิจกรรมโรงเรียนนะคะ เพื่อทำการเชียร์กีฬาสีนะคะทำการเชียร์กีฬาสีเราก็ทำแบบนี้เลยแหละค่ะ ทำเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะแต้มสีก็ได้นะคะ เราจะแต้มสีหรือไม่แต้มก็ได้นะคะ แต้มสีก็จะเป็นสีชมพู หรือว่าจะเป็นสีฟ้าสีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ เอาใส่ข้อมือนะคะ แต่ถ้าหนังยางเส้นเล็กเราก็หาหนังยางเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้การที่เราไปนั่งบนสแตนเชียร์จะทำให้สแตนเชียร์ของเราชนะเลิศได้นะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์การเชียร์ถูกไหมคะ อันนี้คือกรณีกีฬาสีนะคะ แต่ถ้าเราจะแต่งมุมต้นไม้ในบ้านหรืออะไรนะคะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ น่ารักไหม พอเราขึ้นนั่งบนสแตนเชียร์นะคะ น้องๆเขาก็จะใส่ถุงมือสีขาว แล้วก็จะมีดอกไม้เป็นกระดาษทิชชู่นุ่มๆแบบนี้นะคะกระดาษทิชชู่นุ่มๆแบบนี้ เราก็ <laughs> สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้น้องๆได้ทำกันเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆน่าจะทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็วัสดุหาง่ายนะคะ แค่หนังยางเส้นเดียว แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ เราก็ดึงออกมาเลยนะคะ แล้วพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่แบบนี้นะคะ ทีนี้ พี่ๆกองเชียร์ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่เป็นทีมนำเชียร์ลีดเดอร์เขาก็จะให้น้องๆทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ ไอเดีย ได้ไอเดียแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เอาให้หลานทำได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปโรงเรียนคุณครูให้น้องๆมีกิจกรรมกลุ่ม เพื่อสร้างกิจกรรมความสัมพันธ์นะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หากิจกรรมให้น้องๆทำอย่างเช่นจูนเป็นเชียร์ลีดเดอร์จูนเป็นพี่เลี้ยงเชียร์ลีดเดอร์เราก็จะทำลักษณะ สอนท่าให้น้องทำเพื่อให้โชว์ดอกไม้ที่ติดที่แขนเขาลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น เราบอกว่าท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สมมุตินะคะ อยู่ท่านี้นะคะ แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งนะคะท่านี้นะคะทำทั้งหมด สามท่าสี่ท่า แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดท่าให้น้องๆทำยังไง เราใส่ถุงมือสีขาวนะคะ ใส่ถุงมือสีขาว แล้วก็ดอกไม้สีขาว แต่ถ้าเราอยู่กีฬาสีเราเชียร์สีอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ2 ล้านดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนี่นะคะ เราก็จะใช้ดอกไม้แบบนี้นะคะ ในการเชียร์นะคะ แล้วอยู่ที่ท่าที่เราให้เต้นนะคะ อย่างเช่นเราจะทำท่า อะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้ดอกไม้ที่อยู่ที่มือเรามีการเคลื่อนไหว เมื่อเรานั่งอยู่บนสแตนเชียร์นะคะ เยอะๆเป็นแถวเรียงๆกันนะคะเขาเห็นบนสแตนเชียร์ก็จะเห็นดอกไม้และก็ถุงมือสีขาวที่น้องๆใส่กันแบบนี้นะคะ ก็จะได้ไอเดียแบบนี้เลยนะคะค่ะนี่นะคะเขาจะได้แบบนี้แล้วก็กำหนดท่าให้เขาเราเป็นพี่เลี้ยงน้อง เราก็ทำท่าแบบนี้เลยนะคะทำท่าเพื่อให้น้องๆได้ทำกันนะคะ อย่างเช่น หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เขาสนุกกันนะคะ หรือว่าเรามีหลาน เราจะเล่นกับหลานในวันหยุด หรือว่าเรามีกิจกรรมครอบครัว เราไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือไปปิกนิกกันในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หาอะไรให้เด็กๆ ให้หลานๆเราทำนะคะทำแบบนี้ค่ะทำง่ายๆ แล้วเด็กๆเขาก็จะสนุก แล้วก็จะให้กำหนดให้เด็กคนหนึ่งมาเป็นผู้นำเต้นเต้นท่าอะไรก็ได้ โดยใช้ดอกไม้ที่อยู่ในแขนของเราแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน แล้วก็ได้กิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมสัมพันธ์นะคะ ได้เรียกกิจกรรมสัมพันธ์เพื่อทำให้น้องๆทุกคนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็แบบง่ายๆนี่เลยค่ะ อยู่ที่พ่อแม่หรือว่าเราจะสร้างบรรยากาศนี้ยังไงนะคะ เพื่อให้ เรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ ค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่ แบบนี้นะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ของเก่าหรือว่าของอะไรก็ได้นะคะเราก็ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาแบบนี้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้แค่นี้เลยค่ะทำง่ายๆ แล้วเราก็ยุ้มยุ้มยุ้มเลยนะคะ เราก็ยุ้มยุ้มยุ้มเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามา เราก็มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราดึงออกมาเสร็จปุ๊บเราก็มายุ้มยุ้มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ ยุ้ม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 เสร็จแล้วก็เอาหนังยางมัดแบบง่ายๆนะคะ แต่ก็ได้ความน่ารักน่ารักแบบนี้เลยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ง่ายแล้วก็ไปใช้ประโยชน์จากกระดาษทิชชู่ที่เรามีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเชื่อเลยว่าบ้านทุกหลังน่าจะมีกระดาษทิชชู่อยู่แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่มิวชอบไอเดีย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เอาหนังยางนะคะหนังยางมัดเลยค่ะ มัดตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ขึ้นสองรอบค่ะพี่มิววันนี้ขึ้นสองรอบ ตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่ง วันนี้แพ็คขนมค่ะแพ็คขนมเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องไปแพ็คขนมนะคะแพ็คขนมพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ก็เตรียมทำงานอีกหนึ่งวัน วันนี้พอมีเวลาก็เลยขึ้นไลฟ์นะคะ เห็นหลายช่องนะคะ ปังมากค่ะพี่หมิวป้าควรปังอยู่แล้ว พี่หมิวก็กำลังปังนะคะ เห็นยอดวิวมาดีมากนะคะ นี่นะคะ ของพี่หมิวก็กำลังปังเลยนะคะ ยอดวิวกำลังมาเลยนะคะ เห็นของพี่ SB อะค่ะพี่สีบานนะคะ ปังมากนะคะ ทุกคลิปของแกก็พันขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังปังแล้วพี่100แล้ว เดี๋ยวก็1,000แล้วค่ะ หลักร้อยแล้วก็หลักพันแล้วค่ะ หลักร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นหลักพันแล้วนะคะพี่ค่ะ อยากให้ปังมั่งเลยจังเลยค่ะ อยากให้ปังจะได้แบบ สบายสบายถ้าไลฟ์สดแบบนี้ก็ง่ายนะคะ เราไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะ บางทีเราก็แค่นั่งพูดคุยเราก็จะได้ ได้แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามานะคะเข้ามา ลองไลฟ์สดกันดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลองไลฟ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ YouTube เขาเปิดโอกาสเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มช่องทางอีกหนึ่งช่องทางเพื่อให้ทุกๆช่องที่ทำ YouTube นะคะได้มีโอกาสในการไลฟ์สด เปิดค่าการมองเห็นให้ได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเรามีการไลฟ์สดก็จะดีนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ลองนะคะ อยากให้ลองจริงๆค่ะ การไลฟ์สดแบบนี้ดีนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะแต่ได้ยอดวิวสูง ไม่ต้องใช้เวลาเยอะได้ยอดวิวสูงและได้เร็วนะคะ แล้วก็ได้เหรียญด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการที่เราไลฟ์แบบง่ายๆค่ะ ง่ายๆแล้วก็สะดวกมากเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะทำแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้อีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ เราก็ได้ทั้งหมด3ดอกแบบนี้นะคะ น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะนี่เลยค่ะ <laughs> แชะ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 คลิปแคปแคปแคปเลยนะคะค่ะนี่นะคะเราก็จะได้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ13นาทีเดี๋ยวนั่งพูดคุยกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเหลืออีกประมาณ2นาทีนะคะ นาทีกว่าๆค่ะ ไม่นานนะคะ นาทีกว่าๆก็จะได้15นาทีนะคะ ค่ะถ้าไม่สะดวกก็เอาตามสบายเลยนะคะป้าควรกับพี่มิวแต่ถ้าสะดวกก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสักอีก2นาทีนะคะ อีก1นาทีแล้วละค่ะตอนนี้14นาทีแล้วนะคะ อีก1นาทีเดี๋ยวจูนก็จะลงแล้วนะคะค่ะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทำแบบง่ายๆ ใช้ประโยชน์จากของที่เรามีอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะมาหากิจกรรมเสริม เพื่อทำให้คนในครอบครัวเพื่อทำให้คนในครอบครัวของเรานะคะ ได้มีกิจกรรมน่ารักน่ารักทำร่วมกันนะคะ แล้วก็เด็กๆเขาก็จะสนุกด้วยนะคะ ให้เขาคิดท่าเต้นเอง แล้วเรามีกิจกรรมประกอบแบบนี้นะคะทำเองแล้วก็คิดท่าเต้นเองนะคะ ก็จะได้กิจกรรมน่ารักน่ารักได้ความสามัคคีในครอบครัว ได้ความน่ารักความอบอุ่น แล้วก็ให้เด็กๆเขาได้ใช้เวลาอยู่กับ เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียแบบนี้ได้ด้วยเลยนะคะ เป็นการเสริมอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ให้กิจกรรมของน้องๆในครอบครัวเราอะค่ะ ได้มีกิจกรรมอะไรทำเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆได้ทำกันอีกนะคะ ตอนนี้ก็ 15 นาทีแล้วนะคะพูดไปพูดมาก็แป๊บเดียวนะคะ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวคงต้องลงแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแพ็คขนมต่อแล้วนะคะ วันนี้นะคะค่ะตอนนี้ 15.9.10.1 แล้วนะคะค่ะ ขอบคุณ ป้าควรขอบคุณพี่หมิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามานะคะ แล้วยังไม่ได้คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาชมกันได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากนะคะ ฝากกด ไลค์ให้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เปิดค่าการมองเห็นได้ง่ายขึ้น และก็ได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย